สวัสดีครับวันนี้เราพาวัยรุ่นมาที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินจังหวัดนครราชสีมานะครับผมซึ่งพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินและทรัพยากรธรณีนี้เป็นของกรมทรัพยากรธรณีนะครับมอบให้กับ จังหวัดนครราชสีมารับมอบโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ นี่เราก็มาถึงแล้ววัยรุ่น พร้อมไหม ยิ้มแฉ่งก่อน เอ ลุยกันเลย ลุย วันนี้หลักๆเราจะพาวัยรุ่นมาดูไดโนเสาร์นะครับเพราะว่าเป็นที่ชื่นชอบและโปรดปรานมากต่อมาก็เรื่องราวของไม้กลายเป็นหินครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ วู้วู้พร้อมยังวัยรุ่น พร้อมลุย ลุย <laughs> ครับ ไปกลัวไหม ไหนยิ้มแฉ่งให้อายิ้มแฉ่งให้ไดโนเสาร์เลย เงา ไดโนเสาร์ร้องไง <laughs> กลัวไหม กลัวเหรอตาไดโนเสาร์อยู่ไหน ชี้บอกพ่อชี้ ไหนลิ เขาขยับได้เหรอ เอ้าแขนเขาก็ขยับได้นะลูก โอ้ ตกใจไหม เออชอบไหม ชอบเอาตกใจแต่ชอบเอาแขนเขาขยับได้นะ หางเขาขยับได้ไหม โอ้ ครับ เอาไปต่อสิไป ว้า มังลี ตัวข้างหลังก็ขยับได้นะ จระเข้ใช่ ขยับได้ด้วย ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้กลัวไหม เนี่ยตัวเนี้ย ชอบไหม สวัสดีไดโนเสาร์ยัง สวัสดีครับไดโนเสาร์ยัง จระเข้ นี่จระเข้ ไม่ใช่เหรอ <laughs> หนูหนูไดโนเสาร์เหรอครับ ไหนไทแรนโนซอรัสอยู่ไหน นี่เหรอ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่เลยไหม อะไรครับ ว่าไงครับ ไปนั่งพักก่อนไป ไปนั่งพักก่อนไหม นั่นน่ะ นั่งกับไดโนเสาร์น่ะ ไดโนเสาร์มีที่ให้นั่งด้วยนะ นั่งพักก่อนไหม โอเคไหม ไหน ไปเดินเลย โอ้โห ครับ โอ้ ตัวอะไรครับ ตัวอะไร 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 ใช่ช้างไหม ช้างหรือไดโนเสาร์ เสา ไม่ใช่ช้างเหรอ ฮะ